ยังไม่อยากเสี่ยงนะ มันไม่มีห้องน้ำนะ
เอามากินไม่กินไม่กินเอาเลยมา
แซ่บปะ
เออ อืมอร่อยอยู่นะแต่ว่าเผ็ด เผ็ดแบบแบบ
ยังไม่กล้าเสี่ยง
ไม่ร้อนมาหนูไปกินเลย เอากินความ เอาพี่อะไรเสร็จเหรอ เอาไปก่อนเลย
แซ่บปะ
เมื่อคืนเนี้ยพี่มาเดี่ยวตำส้มตำอร่อยมาก
ใช่ไหม
แมน มันจนไม่อยากขึ้นเวทีเนาะอยากกินอะไร ขอกินผักได้ไหม แค่นี้แหละ เอาหมดเลย
อร่อยไหม ใครสั่ง
หนูนี่แหละ
เหรอ สั่งแล้วทำไมไม่กิน
ไม่อยาก
รู้ไหมเปลืองตังค์
มาด่าให้เลย
พอแสดงถึงแล้ว
มากินอ่างหนากูแล้ว
มาลากก่อน ถ้าเลยทำผิดที่เขา
คอนแกควรลิ
ถือจ้ามันคือว่าอะไรจะเป็น
อืมอร่อยอ่ะร้านไหน
ไม่ตัง
จริงปะเนี่ย
จริง
ตัง
ๆอร่อย
ก็เราไปหาเม็ดแล้ว
แต่เผ็ดอ่ะ แต่เผ็ดนะ
ไม่ได้ชุดนอนเถอะ เอามาจัง เอาไม่เอามาลากกันเห็ดผิดท่านในขึ้นเศร้าอยู่นี่
เผ็ดเลย คือไม่อยากกินลูกชิ้นอันเมื่อกี้แบบ
เอามาเพื่อน
อ่า
ชุดนอนแบบ
อืม
มาไว้ไม่ใส่ชุดนอน
อยากกินแมงทอดอยากกินดักแด้ กินดักแด้
ขายแด่ ขายแด่
ก็ไม่ได้
สวัสดีค่ะ ลืมอ่าน
ได้สุดเหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องตันใช่ใช่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะถึงงานแล้ว
เขาบอก
แต่ลูกชิ้นอร่อยจัง
วันวันนั้นมันไปได้ที
ก็เป็นลงดาที่
อุ้ยน้ำชิมอร่อยน้ำชิม น้ำชิมลูกชิ้นอร่อย
ถ้ามันลงดาคนเดียวร้านเราเตรียมใส่
กินอีกแล้วนะ ของใครดีๆของน้ำตาลของใคร
ของหนูกับของพี่แตม
เหรอ
แต่ตอนนี้หนูอยากกิน อยากกินปลาหมึกย่าง
อร่อยอ่ะ พี่อยากซื้ออีกอ่ะแต่ว่าวันนี้ เอฟ ซี พี่เอามานะ
ขอไปเดิน
มีกุ้งเผา
เราสู้จิต
กุ้งเผาเหรอ
ใช่กุ้งเผาแล้วก็ กุ้งแช่น้ำปลา
นี่ไงรอกินกับส้มตำ
เรากินด้วยกัน
ถ้าจะรอกินปั่นอะไร
ต้องฉีดยาทุกคนเลยเราก็จอดปั๊มน้ำกัน
เรา กุ้งกั้ง
เฮ้ย คุณครูมีคนออกมา
สั่งทำอะไรเนี่ย
น้ำป่าพี่
ทำแม่ ทำแม่
พี่อามข่าวเหรอ กล้องก็สดมากหน้าก็สดด้วยขอโทษด้วยนะคะ
หนึ่งสองสามสามสี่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  สี่เอาจุดมอนิเตอร์
ก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินอะไรก็น่ากิน
ลูก สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากกินหนวดปลาหมึกอะ
สี่สี่สี่ ประมาณนี้ โลก เอาจุดมังกรครับ
ไอ้กล้องขึ้นมานั่งกินผู้เดียว นั่งกินผู้เดียวบอกไอ้กล้อง
เขาขึ้นขึ้นมากันเลยเขาขึ้น
ไอ้สุด เขาขึ้นนั่งกินผู้เดียว เว้ยโมเล่นน้ำ เว้ย กินอะไรดี อยากระบายสีสวัสดีค่ะเล่นกี่ทุ่ม น่าจะเล่นสี่ทุ่มค่ะ ยังครับ อุ้ยปลาหมึกเหรอไม่ใช่ อยากกินปลาหมึกอ่ะ อยากกินปลาหมึกหมอ แต่มันยังไม่เสร็จ นะคะ หรือว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเหรอ ถึงงานแล้วค่ะใช่ใช่ ไม่ได้มี feel เดินอันนี้นานแล้วนะ ไม่ ดักแด้ยังบ่เอาขึ้นบ่ค่ะ เอายี่สิบค่ะ เอาขึ้นมาเถอะ